คลิปที่ลูกยิ้ม ตัวได้กันก็เกิดถึงโออ่ะ ผมเราจะปิดคลิปเลยนะปิดคลิปจริง แล้วก็ไปเอาแบบนั้นอ่ะ ยังถึง12มันโคตรเร็ว กูเลยว่าทำไมผมเศร้าไม่ได้ทำไมผมโกรธ ว่า เอ้ามีของเล่นนี่นะ โอ้โห ตรงนี้ไม่มีล่ะ เอ๊ะมีไฟมาเต้นด้วย
지옥에서 보자.
ใครเป็นเหยื่อรอ บอเหี่ยวไม่ใช่รอแม่ กูไม่ได้กูหญิงเป็นเลยกูหญิงเป็นก่อน แต่ผู้ชายไม่เกี่ยวชม โอเคชม ตัวเนี้ยถ้าเกิดเราตายอ่ะเราจะไม่เกิดใหม่ด้วยนะ ผมอะ ผมพูดภาษาญี่ปุ่นไม่เป็นครับ ไม่เนี้ย ผิดครับ ภาษาญี่ปุ่น คนเดียวไงเพื่อน กูไม่ชอบแกะไอ้ใหม่ที่ไอ้ไก่มันน่าหมักได้ยังวะ แต่ว่าเขาจะตัวตาด้วยนะ ผู้ชายตายด้วยเหรอ ไม่แดกผู้หญิงวะ เพื่อนมา มันเพิ่งจะมา
지옥에서 보자.
เอาเหี้ยมันมาแล้วมันละ เอากุญแจเปิด ใครมีกุญแจ กุญแจ นายมีเพื่อนนายมีกุญแจ กุญแจเห็นไหมกุญแจ เอา ผมไม่ชอบเพื่อนนี่ไง นี่คือลาวาครับ ตายได้ครับ เอาไปกดด้วยเหรอ อมงคุส นั่นไง สอง มันมีแค่คนเดียวครับ ผมกดโหวต มันเป็นภาษาญี่ปุ่นว่ะ ทำไมเลขหนึ่งยังไม่ปกติ ทำไมมีแต่คนปกติวะ ผมสงสัยเพื่อน โอ้โห เอาเพื่อนไม่โหวตกันเลย อ๋อ ทำไมคนโหวตวะ เดี๋ยวเพื่อน บ๊ายบาย มีภาษาญี่ปุ่นด้วย เฮ้ย ได้นะนี่แล้ว เพียงแค่ฆ่าเพื่อนของนาย อ้าวฆ่าเพื่อน ยอมตาย บอมี่เพื่อนบอมี่ ขอโทษนะเพื่อนเราฆ่าคนอื่นไปแล้วเขาบอกสั้นเรา เพื่อนฝั่งนี้โอ้โห เพื่อนเป็นคนที่ตายแบบยอมตายไปเลย อ๋อ เพื่อนต้องยอมตาย โตโตโตแค่คนเดียว ยังไม่อยากฆ่าคนเลย Right. ชื่อว่า E E S E E E S อ๋อจะพิมพ์ Oh no S A เจ้า ฮะออออเอ E E E C Yes Yes ผู้ยอมตาย ขอโทษนะเพื่อนนายต้องยอมตายกับฉันเพราะจะเป็นได้ ไม่เจ็บ โอ้ นี่ผมจะรอดไหมเนี่ยเพื่อน นายเพื่อนครับคนเดียวไม่จะตายครับเพื่อน บ๊ายบายครับ ไลค์กับไฟกระดิ่งด้วยครับ เพื่อนยอมตายครับบ๊ายบาย